สร้างความฮือฮา ตื่นเต้น และน่าสนใจขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนักบินอวกาศของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้รายงานว่า เผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ อีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบเก้า หรือปีที่แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านั้น เพนตากอนได้เคยเผยแพร่คลิปการเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สาม คลิป และยอมรับว่าคลิปดังกล่าวเป็นของจริง สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกมาแล้ว ล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า นักบินของกองทัพเรือสหรัฐได้รายงานว่าเขาได้เผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ อีกครั้งหนึ่ง มันมาอีกแล้ว นักบินสหรัฐหลายคนพบ ยู เอฟ โอ ที่นอกชายฝั่งเหมือนปี สองพันสิบห้า อีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันสิบเก้า สำนักข่าวชื่อดังอย่าง นิวยอร์กไทม์ ได้ออกมารายงานถึงคำกล่าวอ้างของนักบินประจำกองทัพเรือสหรัฐ ที่พวกเขาได้อ้างว่าพบเห็น ยู เอฟ โอ รูปทรงกลมที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียง และมีการบินที่ผิดธรรมชาติ บริเวณนอกชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา นักบินของกองทัพเรือรายงานต่อผู้บังคับบัญชาว่า เขามองไม่เห็นเครื่องยนต์หรือควันไอเสียที่ออกมาจากวัตถุนั้น พวกมันบินอยู่ระดับสูง สามหมื่น ฟุต และมีความเร็วเหนือเสียง นิวยอร์กไทม์รายงาน คำจำกัดความทางเทคนิคสำหรับความเร็วเหนือเสียง คือความเร็วใดๆที่มากกว่า สามพันแปดร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือความเร็วระดับ ห้า เท่าของความเร็วเสียง นักบินอ้างว่าวัตถุปริศนานั้นสามารถเร่งความเร็วและหยุดกระทันหันได้ อีกทั้งสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ในทันที ซึ่งเป็นการบินที่เกินขีดความสามารถของเทคโนโลยีการบินและอวกาศของมนุษย์เราในปัจจุบัน ร้อยโทไรอัน กราเวส นักบิน เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet นายทหารผู้พบเห็นในครั้งนี้ได้เข้ารายงานการพบเห็นของเขาต่อเพนทากอนและสภาคองเกรสในทันที หลังจากที่ผู้มีอำนาจทราบเรื่อง ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นิวยอร์กไทม์เคยสัมภาษณ์กับนักบินทั้งหมด สี่ นาย พวกเขาอ้างว่าเคยเห็นวัตถุปริศนาชนิดนี้ พวกเขาบอกว่าเห็นมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในขณะบินซ้อมรบเหนือชายฝั่งเวอร์จิเนียของฟลอริดา โดยที่ทหารทั้งสี่นายทั้งหมดให้รายงานตรงกัน ซึ่งหลังจากที่ไรอัน กราเวส ได้กลับมาจากการรายงานต่อเบื้องบน เขาก็ได้บอกกับนิวยอร์กไทม์ว่า บางกรณีอาจจะเป็นโดรนที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ แต่ในกรณีนี้เราไม่รู้ว่าใครกำลังทำสิ่งนี้อยู่ เราไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะสะกดรอยสิ่งนี้ได้ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด นักบินสองนายของสองสายการบิน สังเกตเห็นวัตถุปริศนาที่กำหนดเอกลักษณ์ไม่ได้ บนน่านฟ้าเหนือทะเลทรายในรัฐอาริโซนา โดยกัปตันของเครื่องบินทั้งสองลำได้รับแจ้งจากหอควบคุมการจราจรทางอากาศว่า มีอะไรบินอยู่เหนือพวกคุณไหม ถ้าคุณพบให้แจ้งเราทันที เพราะเราได้รับรายงานจากเครื่องบินหลายลำแล้วว่า มีวัตถุลึกลับได้บินผ่านพวกเขาไป ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานวัตถุลึกลับดังกล่าวก็บินผ่านเครื่องบินทั้งสองไปจริงๆ โฆษกของหอควบคุมการจราจรทางอากาศออกมาชี้แจงว่า จนถึงขณะนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าวัตถุลึกลับที่นักบินทั้งสองเห็นคืออะไร แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุที่มาจากนอกโลกเสมอไป สำหรับคลิปที่ถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่กองทัพเรือนำมาเปิดเผย และยืนยันว่าเป็นของจริงนั้น พบว่าเซ็นเซอร์ล็อกเป้า ยู เอฟ โอ ลำดังกล่าวได้ ตอนที่กำลังบินไปพร้อมกับเครื่องบินของกองทัพ และหลังจากนั้น ยู เอฟ โอ ก็เร่งความเร็วจนหลุดเซ็นเซอร์ไป และคลิปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเสียงของนักบินที่กำลังตื่นตาตื่นใจและงงงวยกับสิ่งที่ตัวเองเห็นอยู่ข้างเครื่องบิน เป็นยานลักษณะคล้ายจานบินและเหมือนมีแกนอยู่ตรงกลาง ทั้งยังหมุนได้ขณะบินเหนือเมฆด้วยความเร็ว นายแกดิเชอร์กล่าวถึงเหตุผลที่กองทัพเรือสหรัฐตัดสินใจเปิดเผยคลิปเหล่านี้ออกมา เป็นเพราะต้องการให้นักบินกล้ารายงานเหตุการณ์ในลักษณะนี้ที่กองทัพถือว่าเป็นการโจมตีรูปแบบหนึ่ง เพราะอาจเกิดอันตรายต่อตัวนักบินได้ กองทัพเรือสหรัฐบอกอีกว่าที่ผ่านมานักบินไม่กล้าที่จะบอกถึงปรากฏการณ์ทางอากาศที่ระบุไม่ได้แบบนี้ เพราะกลัวว่าหลายคนจะไม่เชื่อ และอาจโดนกล่าวหาว่ากุเรื่อง แต่อย่างไรก็ตามการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในปี สองพันสิบเก้า นี้ เพนตากอนยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆออกมา และยังไม่มีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวแต่อย่างใด กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเคยดำเนินการโครงการมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง เพื่อค้นหาและตรวจสอบวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุตัวตนชัดเจน หรือ ยู เอฟ โอ โดยใช้ชื่อโครงการว่าแผนงานเพื่อค้นหาและบ่งชี้ภัยทางอวกาศระดับสูง ซึ่งหลังจากดำเนินงานได้ ห้า ปีก็ปิดตัวลง แต่หลายคนเชื่อว่ายังมีโครงการลับที่คอยตรวจสอบวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ โดยหน่วยงานลับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันกล้อง ซี ซี ที วี รัฐวาในประเทศออสเตรเลีย บันทึกภาพวัตถุประหลาดเคลื่อนที่บนท้องฟ้า หลายคนเชื่อว่าเป็น ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาว วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ข่าวจากหนังสือพิมพ์ The Daily Mail เผยแพร่มาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เมื่อกล้อง ซี ซี ที วี บันทึกภาพปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้า ในระหว่างเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ทำให้หลายคนเชื่อว่าเป็นวัตถุที่มาจากนอกโลก ภาพดังกล่าวถูกกล้อง ซี ซี ที วี ในพื้นที่ชนบทของเมืองโบรมี ภูมิภาค คิมเบอเร่ ในรัฐเวสเทิร์น ทางตะวันตกเฉียงเหนือสุดของประเทศออสเตรเลีย บันทึกไว้ในวันเสาร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า แสดงให้เห็นวัตถุประหลาดให้แสงสว่างสุกใสปรากฏบนท้องฟ้า ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ในทวิตเตอร์ของตำรวจพื้นที่คิมเบอร์เล่ รัฐเวสเทิร์น ออสเตรเลีย พร้อมระบุคำบรรยายว่า หลังจากที่ได้ตรวจสอบภาพ บันทึกจากกล้อง ซี ซี ที วี ของเมืองชายฝั่งในช่วงเกิดพายุเมื่อคืนนี้ ดูเหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกตามลำพัง กล้อง ซี ซี ที วี ได้จับภาพวัตถุกลมเรืองแสง ที่อยู่มุมของจอภาพ ในขณะที่มีสายฟ้าผ่า มันเคลื่อนที่ไปมาบนท้องฟ้า ก่อนที่จะหายไปทางมุมบนของจอภาพ มีผู้ใช้ user ที่เข้ามาดูทางทวิตเตอร์ต่างให้ความเห็นต่างๆนานา และมีจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าเป็นยานจากต่างดาว หรือวัตถุที่มาจากนอกโลก รายงานจากหนังสือพิมพ์ The Daily Mail นำเสนอทิ้งท้ายถึงเหตุการณ์ที่น่าฉงนที่สุดในออสเตรเลีย โดยเชื่อว่าอาจจะมีมนุษย์ต่างดาวเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ห้า เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว เช่น ในปี หนึ่งเก้าหกหก นักเรียนและครูโรงเรียน เวสตันไฮสคูล ในนครเมลเบิร์นกว่า สามร้อย คน อ้างว่าได้เห็น ยู เอฟ โอ ลอยอยู่บนท้องฟ้าก่อนที่มันจะหายไปทางเบื้องหลังของกลุ่มต้นไม้ และในปี หนึ่งเก้าหกหก ชาวไร่คนหนึ่งอ้างว่าเห็น ยู เอฟ โอ ในขณะที่เขาขับแทรกเตอร์ เขาเห็นมันลอยอยู่บนท้องฟ้านานนับชั่วโมง ในขณะที่สุนัขของเขาแสดงพฤติกรรมประหลาดตลอดเวลาที่วัตถุประหลาดปรากฏให้เห็น ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด การหายตัวไปของนักบินเฟเดริก วาเลนทิส นักบินเฟเดริกได้ออกเดินทางจากเมืองโมลบินในรัฐวิกตอเรีย เพื่อจะไปยังเกาะคิงไอซ์แลนด์ในช่องแคบแบรสตรีทระหว่างแผ่นดินใหญ่กับแทสมาเนีย ในระหว่างบินอยู่นั้นเขารายงานว่ามีวัตถุบางอย่างบินอยู่เหนือเขา และพูดว่ามันเหมือนกับกำลังเล่นเกมบางอย่าง มันบินอยู่เหนือผม และในที่สุดทั้งเขาและเครื่องบินก็หายไปโดยไร้ร่องรอย ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ในขณะที่ครอบครัวโนเลสกำลังขับรถไปตามพื้นที่ห่างไกลของรัฐเซาท์ออสเตรเลีย พวกเขาอ้างว่ามี ยู เอฟ โอ ลอยอยู่เหนือพวกเขาเป็นเวลานานกว่า เก้าสิบ นาที ก่อนที่จะลงจอดบนหลังคารถ แล้วดึงรถของพวกเขาขึ้นสู่อากาศ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ในขณะที่เคลลี่ คาฮิลขับรถกลับบ้านในนครเมลเบิร์น เธออ้างว่ามีแสงสว่างสีเหลืองเป็นวงกลมเคลื่อนที่อยู่เหนือรถของเธอ ก่อนที่เธอจะถูกมนุษย์ต่างดาวรูปร่างผอมลักพาตัวไป เธอตื่นขึ้นมาในอีกราวหนึ่งชั่วโมงต่อมา พร้อมกับรอยไหม้รูปสามเหลี่ยมที่บริเวณสะดือของเธอโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ